มาโก้ beatbox มาวิน
Mommy.
มาวิน I do little เอ่อ มาโก้ มาโก้บรอ มาโก้ มิเกสตูน
ข้างล่างก็ไม่อยู่เลยนะอยู่ข้างบน
มาโก้ beatbox
แหมจริงๆ ปั๊ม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  เกลื่อนไปหมดเลยดูสิครับแป้งสุดยอด
Morfar Spiderman.
สไปเดอร์แมน
Ja.
อืมดูทวิตเตอร์สไปเดอร์แมน
Spiderman.
สไปเดอร์แมน โอเค bra นี่เป็นไงอะเชื่อมต่อทีวีอะ
Spiderman.
เชื่อมต่อทีวีอะสไปเดอร์แมนเพิ่งจะบอกได้
Det är ingen topp.
อ้วนอ้วน <laughs> อ้วนดำอ้วนดำ ไอ้ดูฮาหุงริ
Nej.
เพิ่งจะกินไปตอนก่อนอาบน้ำ Det här. Sen, du kan putta hen. บืบ บืบ โอเค Titta T V. ดื้อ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 ไอ้แสบนี่ไอ้แสบฮัลโหลให้ดูทีวี มาวิน มาวิน titta T V แต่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 ดูสไปเดอร์แมนดูท้องนี่หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้น ดูท้องนี่ดูท้องนี่ท้องอ้วนให้ดูทีวีเล่น beatbox อ่ะอ่ะ Titta till mig. Titta på mig. Joho!